หลวงปู่โง่นโสรโย เผยบุคคลที่กลับชาติมาเกิดเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช หากจะกล่าวถึงหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่มากด้วยความสามารถท่านหนึ่ง ในเรื่องการติดต่อกับดวงวิญญาณต่างๆแล้ว หากเราพูดถึงชื่อของหลวงปู่โง่นโสรโย หลายท่านคงรู้จักกันดี แต่อีกหลายท่านอาจไม่เคยรู้กิตติศัพท์ของท่านหลวงปู่โง่น เป็นพระมหาเถระ ที่สมเด็จพระสังฆราชพระญาณสังวร นับถือและไว้ใจมาก ที่ผ่านมาท่านเป็นคนตั้งศาลหลักเมืองจังหวัดพิจิตร เป็นผู้ค้นพบและเผยแพร่พระกีพระสุพรรณกัญญา จนทำให้คนไทยทุกคนกลับมารู้จักท่านอีกครั้ง ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เกือบจะลืมเลือนกันไปหมดแล้ว หลวงปู่โง่นสัมผัสกับดวงวิญญาณของพระนางสุพรรณกัญญา ในขณะที่อยู่เมืองพม่า ในวาระเดียวกันนั้น พระนางสุพรรณกัญญาได้เล่าถึงอดีตชาติหลวงปู่โง่นว่า เคยเกิดเป็นทหารของพระมหินทราธิราช เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกตีแตกโดยบุเรงนอง หลวงปู่โง่นในชาตินั้น ก็ถูกพม่ากวาดต้อนไปเมืองพม่าด้วย ดวงวิญญาณพระนางสุพรรณกัญญา เล่าต่อไปว่า พระมหินทราธิราชนั้น พระองค์ก็ถูกกวาดต้อนไปเช่นกัน และไปสวรรคตที่เมืองพม่า เมื่อพระองค์สวรรคตไปแล้ว ก็กลับชาติมาเกิดเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ส่วนหลวงปู่โง่น เมื่อตายจากชาติที่เป็นทหารของพระมหินทราธิราชไปแล้ว ก็กลับมาเกิดเป็นทหารของพระเจ้าตาก เพื่อร่วมกู้ชาติกู้เมืองอีกครั้ง ตามพระราชประวัติ พระมหินทราธิราชนั้น เป็นพระราชโอรส ของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิ กับพระศรีสุริโยไทย เคยร่วมกับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ จากฝั่งลาว ร่วมกันต้านศึกบุเรงนองจนสำเร็จมาแล้ว แต่ต่อมาบุเรงนองใช้กลให้คนไทยเป็นไส้ศึก จึงตีกรุงศรีอยุธยาแตก ทำให้พระมหินทราธิราช ร่วมด้วยพระนางสุพรรณกัญญา พระนเรศวร และพระเอกาทศรส ถูกกวาดต้อนไปเมืองพม่า ในระหว่างนั้นพระมหินทราธิราชวางตัวกระด้างกระเดืองกับบุเรงนองจึงถูกปลงพระชน องค์พระมหินทราธิราชนั้น ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าจักรพรรดินางศรีสุริโยไทย สืบสายกษัตริย์ในพระราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทรงเป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 16 แห่งกรุงศรีอยุธยา มีพี่น้องทั้งหมดรวม4พระองค์ คือมีพระเชษฐาพี่ชาย คือพระราเมศวร มีพี่สาวเชษฐภคินี คือพระบรมดิลก มีน้องสาวพระคณิษฐาสองพระองค์คือ พระสวัสดิราช พระวิสุทธิกษัตริย์ กับพระเทพกษัตรี ในเรื่องอดีตชาติของพระเจ้าตากนั้น ผู้ที่เคยกล่าวไว้นอกจากหลวงปู่โง่นแล้ว ก็มีภิกษุณีวรมัยกับบินสิงห์ ซึ่งเล่าไว้ว่าพระเจ้าตากสินเป็นพระโพธิสัตว์เทียนซินกลับชาติมาเกิด แต่ไม่ได้เล่าไว้ว่าเป็นพระมหินทราธิราช อย่างไรก็ตามมีข้อมูลที่น่าสนใจตรงที่ว่า พระเจ้าตากมีภูมิเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งในเบื้องหน้าต่อไป จะได้กล่าวถึงเรื่องนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง อันหนึ่งเรื่องราวของอดีตชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้น ยังเป็นการยืนยันอีกอย่างว่า มนุษย์สัตว์ทั้งหลายนั้น ตายแล้วไม่สูญ ย่อมมีการเวียนว่ายตายเกิดตามวิถีแห่งกรรมที่ตนทำมา บุญบาปที่ทำไว้เป็นเครื่องส่งผล ให้ไปเกิดตามภพภูมิที่ควรจะเป็น ผู้ที่เพียรสร้างบารมี ก็จะมาสร้างบารมีเรื่อยไป เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งหลาย เป็นไปเพื่อการเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์เป็นหลัก อีกประการหนึ่ง คือบุคคลที่ทำคุณงามความดีเอาไว้ เมื่อก่อนเคยเกิดในตระกูลสูงศักดิ์ แต่มาเกิดใหม่ด้วยคุณงามความดีที่เคยมีมา ก็ทำให้มาเกิดในเชื้อตระกูลเดิม ดังเช่นพระเจ้าตากสิน ที่กลับมาเกิดในเชื้อพระวงศ์อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ตั้งแต่เริ่มต้น ก็แสดงให้เห็นถึงคุณงามความดี บุญบารมีของพระองค์โดยแท้ พระองค์เปรียบเหมือนบุคคล ที่มาจากทางสว่าง และก็กลับไปในทางสว่างเป็นที่สุด สมควรเราท่านทั้งหลาย ควรเอาเยี่ยงอย่างเป็นที่สุด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่กอบกู้ชาติไทย วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี และมีการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อยกย่องพระองค์เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของชาติไทย ผู้กอบกู้เอกราชให้ชาติไทย และได้สร้างอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงเครื่องขัตติยาภรณ์ ประทับเหนืออาสวะราชพานะ พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงดาบ ประดิษฐานบนแท่งคอนกรีตเสริมเหล็ก ณ บริเวณวงเวียนใหญ่ฝั่งธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีพระนามเดิมว่าสิน พระราชสมภพเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 โดยบิดาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นชาวจีนแต้จิ๋วชื่อ นายไหหอง ได้สมรสกับหญิงไทยชื่อนางนกเอี้ยง ในช่วงสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือสมเด็จพระธรรมราชาธิราชเจ้าที่3โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ถูกพระยาจักรีขอไปอุปการะเป็นบุตรบุญธรรม ตั้งแต่ครั้งเยาว์วัย ต่อมาเมื่ออายุครบ 13 ปี เจ้าพระยาจักรีได้นำตัวเด็กชายศิลป์ไปถวายตัวเป็นมหาดเล็กในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หลังจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคต สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรได้เสด็จขึ้นครองราชย์ ได้3 เดือนจึงได้ถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระเชษฐาธิราช สมเด็จพระบรมราชาที่3หรือที่รู้จักกันในชื่อสมเด็จพระเจ้าเอกทัต ซึ่งสมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงโปรดเกล้าให้นายศิลป์ซึ่งเป็นมหาดเล็กรายงานเป็นข้าหลวง พระราชสีห์ไปชำระความที่หัวเมืองฝ่ายเหนือ ซึ่งปฏิบัติราชการได้รับความดีความชอบมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นหลวงยกกระบัตรเมืองตาก ช่วยราชการพระยาตาก ครั้นพระยาตากถึงแก่กรรมทรงโปรดให้เลื่อนเป็นพระยาตากปกครองเมืองตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมกำลังที่อยู่เมืองจันทบุรี แล้วยกทัพกลับไปตีพม่าที่กรุงศรีอยุธยา หลังจากที่ก่อนหน้านี้ พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ในสมัยพระเจ้าเอกทัต และได้เสียกรุงแก่พม่าเป็นครั้งที่สอง ในพุทธศักราช 2410 โดยพระยาตากสามารถตีพม่าจนแตกพ่ายแพ้ไป และรวบรวมผู้คนกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมา จากพม่าได้ภายในเวลา 7 เดือน พระองค์ได้ขยายอาณาเขต โดยตีเวียงจันทร์และอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ที่เมืองหลวง ทรงทำนุบำรุงศาสนา และทรงส่งเสริมให้คนแต่งหนังสือต่างๆขึ้น เพราะหนังสือตำราอันมีค่า ถูกพม่าเผาไปเกือบหมด ทรงเอาใจใส่ดูแลทุกสุขของราษฎรเป็นอย่างดี แม้ว่าจะต้องทำสงครามกับพม่าตลอดเวลา